กูจะสูบตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงออฟฟิศเลยจริงกูจะหยิบบ้องมาบนรถกู
สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ
สวัสดีครับอู๊ดครับ
อูดเฮเดสใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮเดสนี่คือเป็นเพจอะไร
เป็นเพจเกมครับ
เป็นเพจเกมประเภทไหนเล่นเกม
เอ่อเอ่อเอ่อเจ๊ครับ อย่าทิ้งน้ำหนักเยอะครับ
ครับผม
อย่าทิ้งน้ำหนักเยอะเก่งเมื่อกี้ดีแล้วอะไรนะอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เอาไปดีเอาดีเอาดี
เออเอาดีดีกว่าเจ๊โอ้โหปวดตัวมึงหนักที่ผายเลยอะ
วันนี้เรามาทำอะไรมาสัมภาษณ์พี่อู๊ดว่าพี่อู๊ดเป็นมายังไงเพราะผมดันไปลั่นไว้ไงไปลั่นไว้ว่าจะสัมภาษณ์ให้ครบทุกคนสัมภาษณ์พี่ตะบอลไปแล้ว
อืม
พี่ตะบอลก็เป็นแบบติดคุกติดตารางมา
อ๋อ
พี่ดิวโดนเย็ดตูดโดนขอเย็ดตูดจริง ไม่เชื่อกลับไปดูกดตัวไอไปดูแล้วก็พี่อาร์มก็เรื่องทำคลิปอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
เออวันนี้ก็ถึงคิวของพี่อู๊ดละ
อ่าแล้วกูจะไปเรื่องอะไร
ก็รู้อยู่ทุกคนรู้เออทุกคนไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ว่าพี่อู๊ดจะพูดเรื่องอะไร
เออ ใช่ไม่ต้องกดหรอกเขาก็รู้กันอยู่แล้วกูจะคุยเรื่องอะไรใช่กูจะคุยเรื่องการเมือง
โอเค โอเคเราก็รู้แล้วว่าพี่อู๊ดเป็นอู๊ดโอฮาน่านะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยไม่ถามกูสักที
เอาคำถามเดียวเลยตรงๆเลย
อ่า
ดูกัญชาจริงไหม คนอยากรู้จัดเลยเนี่ย
โอ้โห
นั่ง ไอ้ไอ้คนถือโทรศัพท์ดูแบบ ตั้งตารอเนี่ย
ตั้งแต่กูทำโอน่ามาไม่เคยมีใครถามกูตรงอย่างนี้เลย
ใจจริงไม่มีคำถามตรงขนาดนี้
เอ่อถามว่าดูดไหมเรียกว่าเมื่อก่อนดีกว่า
อืม เมื่อก่อน
เมื่อก่อนดูดพูดเลยเมื่อก่อนนะสูบสูบเลยทุกวันนี้ฉีดเข้าเส้นเราเลย
ตอนตอนนี้ <laughs> ไม่ขนาดนั้น
เออ
แบบจริงจังเลยใช่ไหมดูดจริงจังเลยแต่ก่อน
ไม่ถึงกับจริงจังหรอกแต่ว่าเราชอบไงเราเป็นคนที่ไม่ค่อยสันทัดกับแอลกอฮอล์
อืม
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยก็เลยแบบชอบแล้วเวลามันอยู่กับเพื่อนอ่ะมันสนุกแค่นั้นเองแค่ชอบชอบแค่นั้นเองมัน
อืม
ชอบอยู่อย่างเดียวเลย
ชอบแบบศึกษาเลยปะ
ศึกษาซื้อหนังสือมาอ่านศึกษาแบบเข้าไปดู YouTube แปลไม่ออกก็ให้แฟนมาแปล
ตอนนี้ก็คือมันยังผิดกฎหมายอยู่
ใช่ตอนนี้ผิดกฎหมายก็เลยต้องแบบว่าเหมือน
พักก่อน
เราพักก่อนดีกว่ารอให้ฟ้ามันเปิดให้มันโล่งกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยมาเรียกว่ากลับมาสูบอีกครั้งหนึ่ง
ถึงแม้ยังจะสูบไม่ได้ตอนนี้ยังผิดกฎหมายอยู่แต่ก็ยังชอบมากๆ
ใช่ ชอบมากๆอยู่ยังชอบยังติดตามข่าวสารยังศึกษาอยู่ไม่ได้ทิ้งไปไหน
ส่วนตัวพี่คิดว่ามันดีปะ
อ่ะส่วนตัวส่วนตัวว่าดีอยู่แล้วก็เหมือนคนกินเหล้าอ่ะคนกินเหล้าก็ว่าดีใช่ไหมมันก็มีข้อดีของมัน
เออส่วนตัวส่วน เราไม่ดีเราไม่ดี
คนอื่นคนอื่นมันถึงคนอื่นเออคนอื่นเขาจะมีว่าว่าเรามีข้อดีของเขาอะไรอย่างนี้ก
เออคนอ่า อืมั
ญชาก็เหมือนกันมันก็มีข้อดีของมันในตัว
อืม
ถ้าใช้ให้เป็นนะอย่างอย่างเช่นนะอ่ะเราไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาคนเดียว
อืม
เฮ้ยเราก็ไป เดินป่าเสร็จก็ไปหาทำเลดีๆสูบกัญชา
อืม
นั่งปูด
อ๋อ
เมา เยอะ มีของหวานสักหน่อยนะ
อ๋อ
มันได้ feel ไงมันได้ feel มันได้ feel เอออยากยกยกยกคืออยาก
เอาได้ feel ได้ feel
กูขำตั้งแต่กูถือไมค์ ไอ้สัตว์รู้ตัวไอ้
รู้อยู่แล้ว
เออก็นั่นแหละนั่นแหละก็มีอยู่อย่างนั้นแหละก็คือไปเอา feel เฉยๆไม่ได้ว่าเอ้ยกูต้องสูบต้องแบบไม่ได้นะไม่ใช่
อ่า แบบว่าแนะแนะนำน้องๆหนูๆหน่อย
โอ้อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเสลอ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆจริงๆอย่าพึ่งเสลออย่าพึ่งไปคิดว่ามันเท่ไปเรียนรู้มันให้ดีก่อนมันก็เหมือนเหล้าเลยมันมีมันเป็นดาบสองคมอันนี้ดาบสามคมเลยก็ว่าได้กู sharp อะก็คือมันคมทุกด้านเลยอะแต่ถ้าคุณใช้ถูกมันก็เป็นประโยชน์แต่ถ้าคุณใช้ผิดมันก็จะเป็นโทษ
ที่หนักมากๆ
หนักมากๆใช่
เพราะฉะนั้นก็ใครจะใช้ศึกษาก่อนแต่อย่าเพิ่งใช้ตอนนี้มันผิดกฎหมาย
ใช่ถ้าแอบอะได้ อย่าให้ใครรู้อะ
แอบมันก็ได้หมดแหละ
ใช่
<laughs> เมื่อกี้ยังห้ามเด็กอย่าเพิ่งเสลอแต่บอกแอบก็ได้
ไม่เราเล่นมุกมุกก็คือไม่ไม่ควรไม่ควรสูบตอนเนี้ยคือมึงอายุมึงทำงานทำงานทำ
อ๋อ อืม
ยังไม่ทำงานยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้มึงยังเรียนอยู่หรือมึงยังอะไรอยู่ยังมีภาระอะไรอยู่อย่าเสลออย่าห้าว
จริงอันนี้พูดจริงๆเลยนะ
ใช่พูดจริงๆอย่าเสลอ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หยาบไม่ได้นะ
ใช่มาเสลอกับผมผมจะด่าให้ด้วย
เออ
ผมบอกก่อน
อ่ะอารมณ์ร้อนอีกแล้ว
ไม่ใช่อารมณ์ร้อนไอ้เหี้ยกูกูไม่ชอบไง
โอ้ย เองครับพี่
กูไม่ชอบไงครับรู้ครับไม่ได้สูบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ถ้าสู่โลกก็จะสดใสหน่อย
เออ
โอเคคำถามเอ่อเรื่อง
กูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกถามกูมาอย่างเงี้ยโอเคมึงคนเดียวแหละอ่ะถามมา
เรื่องกัญชาก็ผ่านไปแล้วเอาเป็นแบบชีวิตของพี่อู๊ดโอฮาน่าเลยดีกว่า
เออ เอออันนี้ดีอันนี้
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เป็นคนธรรมดายังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายกับตอนที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยมันมันแตกต่าง
อ่า อ่า ช่วงนั้นสูบจัดมาก
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับกัญชาดิเอาชีวิตเอาชีวิตสักที
อ๋ออ๋อชีวิตเหรอถ้าเป็นชีวิตมันเปลี่ยนอยู่แล้วไงมันก็เปลี่ยนจากคนที่ไม่มีใครรู้จักเราก็มันมีคนรู้จักเราจากเราไปซื้อของร้านนี้เราได้นิดเดียวทุกวันนี้เป็นไงไม่ขายกูเลยหยอก
อ่า ไม่รอให้จงด้วยอืม
หยอกไม่ชง กลัวไม่เล่น
เออ
ก็ได้สิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นนิดนึงไม่มากก็น้อย
มันเป็นแบบจิตวิทยาของเขา
ใช่เฮ้ยพี่อู๊ดโอฮาน่ามามาช่วยอุดหนุนหน่อยเดี๋ยวแถมลูกชิ้นไม้นึงถ่ายรูปให้กันหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
เคยอยู่รอบนึงไปกินเรียกว่าภัตตาคารเลย
ภัตตาคาร
ห้าดาวเลยด้วยซ้ำ
อืม
ไปกินอยู่ข้างในคือเขาไปกินข้างในเลยนะในร้านแล้วก็กินอย่างมีความสุขจังหวะกินไปอยู่เนี่ยก็จะมีเด็กข้างๆถือกระจกเคาะป้งป้งป้งอะไรก็เอ้ยอยากกินหลาหรืออะไร
<laughs>
พี่ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยกูว่าครับเราก็ต้องเดินมันก็มีข้อเสียข้อดีของมันแต่เราจะแก้มันให้ได้อย่างนั้นอยู่กับมันให้ได้นั้นคืออยู่ที่มุมมอง
อ่า ถ้ามองโลกในแง่ร้ายก็จะเป็นปัญหาชีวิต
ใช่แต่ถ้ามองแง่ดีก็คือเขารู้จักเราเขาชอบเราเราดีใจว่ามีคนมาทักอันนี้คือมองในในในสองแบบนะสำหรับตัวผมนะคนอื่นอาจจะมีข้อดีล้วนก็ได้แต่ส่วนผมจะมองเป็นสองแบบว่าเฮ้ยเวลามึงมีชื่อเสียงเยอะก็คือคนจะมาหามึงเยอะคนรู้จักมึงเยอะมึงก็จะทำอะไรไม่ได้อย่างเช่นเฟซเฟซบุ๊กเนี่ยหนึ่งเลยมึงโพสต์สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
อืม พี่มีนเคยบอกผมว่าคนตีกันหน้าบ้านเนี่ยเอ้ยหน้าตลาดเนี่ย
เออ เออ
ไม่ไม่คนอะไรอะไรวะพี่มีน
แล้วกันหน้าตลาดยังไม่คนไม่รู้เท่า Facebook
อ่า
เออ
ทะเลาะกันอยู่หน้าตลาดยังคนยังไม่รู้เยอะเท่าโพสต์ Facebook ครั้งเดียว
น่ะเห็นไหมมันจำกูมาไอเนี้ยคนเนี้ยมันจำกูมา
อืมเคลียร์กันเอง
หยอกหยอก
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายของกูต่อเลย
หยอกหยอกไอ้เหี้ย
อีกคำถามหนึ่งแบบแทงๆเลยดูดดูดมาไหม
เออ มึงถามกูถามสบอนนี่กูเองนะไม่ใช่สบอนถ้าสบอนเออคำถามนี้มันน่าถามไอ้มีนอย่างเงี้ยสบอนอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นมันเคยดูดเคยเสพเคยมาเคยปล่อยเคยขายอะไรเงี้ยเด็กเด็กก็ไม่เว้นไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
เออ อืม อืม เดี๋ยวพี่มีนมาแก้มาแก้ต่างเอาเองนะพี่
เดี๋ยวกูถ่ายเนี่ยเดี๋ยวกูไปล้างหน้าแป๊บ
<laughs> ไม่ยาเสพติดไม่เอาเลยแต่เด็กๆเคยผ่านไหมเคยเห็นเคยผ่านมามันเป็นจุดที่เราเคยพลาดอ่ะใครไม่เคยพลาดมั่งถูกไหมพระพุทธเจ้ายังเคยพลาดเลย
อืม นักปราชญ์ยังเคยพัง
ใช่
หันหลังยังเห็นตูด
ใช่
หันมาดูดกัญชาดีกว่า
ใช่ฮะได้เหรอ
ไม่ได้
ถ้าได้กูเฮเลยนะถ้าได้นี่ดีเลยนะ
<laughs> ยังไม่ถูกกฎหมายยังไม่ถูกกฎหมาย
ยังไม่ดูกฎหมายแต่สิ้นปีหน้าก็ไม่แน่
เออ ลุ้นอยู่ใช่ไหมลุ้นอยู่เอาจริงๆแล้วพี่อู๊ดรักมากเลยกัญชาเนี่ยแบบ
ลุ้นอยู่ รักมากแต่ว่าไม่เสพเพราะว่าเราเป็นโอฮาน่าหนึ่งเลยเพื่อนๆเราก็ไม่ได้เสพยาเสพติดอะไรเลย
อืม อืม
จะให้เพื่อนๆมาแบบเรามาเป็นตัวถ่วงของเพื่อนๆเหรอมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราเสพกัญชาจริงเพื่อนๆรับได้จริงแต่คนอื่นมันมองเราอีกอย่างหนึ่งไง
เพราะว่าเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงแล้ว
ใช่
แอบก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยใช่ไหม
ใช่ คนอื่นมันไม่ได้มองกัญชาดีเหมือนเราไปหมดทุกคนน่ะ
อืม
เออเราก็ต้องโอเคไม่เป็นไรนั้นเดี๋ยวรอฟ้าเปิดค่อยเจอกันกูจะสูบตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงออฟฟิศเลยจริงกูจะหยิบบ้องมาบนรถกูยัง <laughs>
<laughs>
ด้วยความที่กูอึดอัดขนาดนั้น
คือมันอึดอัดมากอะ
ใช่กู
คือกูชอบดูกัญชามากอะ
เออไอ้เหี้ย
บอกให้โลกรู้ไปเลย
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 เออ
ตำรวจมาล็อกรถกูแล้วนะไอ้เหี้ยไม่ให้กูไปไหนแล้วเนี่ย
โอเคก็ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำไม่แนะนำไม่แนะนำรอให้ฟ้าเปิดก่อนรอบรรลุนิติภาวะก่อนรออะไรก่อน
ไม่แนะนำไม่แนะนำ ภาวะ อืม อ่าอีกคำถามหนึ่งพี่อู๊ด character ของพี่อู๊ดในโอฮาน่าเนี่ยจะเป็นเงียบใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ครับ
ตัวจริงเงียบไหมแบบแตกต่างกันไหม
เจออยู่กับพี่พี่เจจะรู้ดีว่าพี่จะเงียบเป็นบางอารมณ์ใช่ไหม
อืม อ่าใช่ใช่
พี่จะคุยกับคนที่แบบรู้ใจจริงๆถ้าไม่สนิทพี่จะไม่ค่อยคุยแต่ค่อนข้างที่แบบไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาแต่พอเราได้รู้จักได้แบบได้คุยรู้ว่าไอ้นี่นิสัยยังไงเฮ้ยเราเริ่มให้ใจเขาเราก็เริ่มไปคุยเขาดีกว่าเออเขาเริ่มแบบเฮ้ยมันไม่รู้ดิผมจะเป็นคนที่คุยกับคนง่ายมากเออสังเกตถ้าแฟนคลับหลายคนเห็นผมอะผมจะคนที่คุยทุกคน
อ่า อืม อืมใช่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 
อ่าถ้าจะมาเล่นกับจื้อเห็นไหมเนี่ยหลังๆพี่เพิ่งจะมาเล่นกับจื้อเองเมื่อก่อนไม่เล่นเห็นไหม
อืม
เพราะว่าพี่จื้อไม่ได้มาช่วงฝึกงานกับพี่ถูกไหม
เออตอนช่วงนั้นพี่อู๊ด
ไม่อยู่แล้วจื้อก็มาโผล่เพิ่งมาโผล่เมื่อไม่นานมานี้เองสองสามเดือน
ไม่อยู่ ใช่
ก็เนี่ยเห็นป่ะพี่ก็เริ่มคุยกับจื้อเข้าไปทีนิดทีหน่อยทีนิดหน่อยประมาณนี้ก็เป็น
จนมาจนมาเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ก็ตรงตรงเนี้ยเนี่ยตบอย่างนี้ได้เลยอะไรเงี้ย
อ่า อย่างนี้เลยไหม
ได้ได้ได้เลยอย่างนี้ได้เลยเต็มที่เลย มาให้กูตั้งตัวด้วย
<laughs>
อ่าได้ให้เป็นขำๆขำๆสนุกสนุกโอเคตอนนี้ครับสวัสดีครับผม
เออมานี้แล้วกัน ยัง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 เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดก่อนดิขอปิดคลิปก่อนประมาณนี้ครับชีวิตพี่อู๊ดโอฮาน่าเออก็เป็นในเรื่องของกัญชาแล้วก็เรื่องของตัวจริง
ครับ
character ก่อนดังหลังดังอะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของพี่อู๊ดมากขึ้นเออ
ใช่ใช่ ใช่จริงๆไม่มีอะไรเลย
จริงๆก็ได้ได้พูดมากขึ้นเพราะในโอฮาน่าเขาไม่ค่อยให้พูดเท่าไหร่
พูดไม่ทันไอ้เหี้ย
<laughs> พูดไม่ทันคนอื่นเขา
หมกมันเต็งเหลือเกินไอ้สัสกูนึกว่าคาเฟ่เล่นแต่ละทีไอ้เหี้ยกูเป็นเหมือนคนดูอะ
<laughs> ระบายออกมา
เออไอ้เหี้ยแต่ละคนมึงเล่นมุกไม่เกรงใจคนข้างหลังบ้างเลยเออไอ้เหี้ยข้างหลังจะคิดได้ไหมนะมึงเล่นกันหาตึมตึมตึมแล้วกูล่ะ
พี่อามตุ๊บตับตุ๊บตับพี่มีนว่าตุ๊บตับตุ๊บ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สองตัวนี้อยู่ด้วยกันกูหมาเลย กูเหมือนหมาเลย
ไม่เกี่ยวไม่ character ที่แบบวางไปตรงนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ยเป็น เป็นหมาไซบีเรียนเผือกไงอ่า
อ่า พี่ไม่ได้เป็นหมาธรรมดาเป็นหมาไซบีเรียน
หมาไซบีเรียน ใช่มียศด้วย
ฮัสกี้
จบยากละคลิปนี้
โอเคประมาณนี้ละกันชีวิตพี่อู๊ด
โอเคครับผม
ครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับฝากไปติดตามพี่อู๊ดด้วยในมีเพจเกมของตัวเอง
มีเพจเกย์ตอนนี้มีเฮเดสกำลังจะทำเป็นช่องช่องตัวเองด้วยก็คือเอาลงไปแล้วก็มีเพจเสื้อผ้า
อืม เพจเสื้อผ้าด้วย
โอ โอ ดี วาย
O O D Y
ใช่ครับแล้วก็หมวกเดอะมีนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงคลิปพี่มีเลย
เอาละ
<laughs> ทีละคนเนี่ยโอเคก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปขงจื๊อนะครับมีเสื้อขายที่ขงจื๊อสโตร์นะครับฝากไป
ครับผม ใช่ครับฝากน้องมันด้วยนะครับผม
ไป ครับผม
ทุกวันนี้มันก็หน้าด้านย้ายของมาอยู่ออฟฟิศนู่นนี่นั่นให้กูมาถ่ายก็ไม่มีค่าตัวหิวข้าวก็หิวพี่อุ้นรอก่อนรอก่อนสองชั่วโมงแล้วเจอ
ไม่มี <laughs>
นัดกูบ่ายหนึ่งนี่กี่โมงแล้วเจอ
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็น
กี่โมงแล้วสามโมงสามชั่วโมงครับคุณผู้ชมที่ผมไม่ได้ไปกินข้าวรอมันเนี่ยแหละ
<laughs> กล้องก็กล้องออฟฟิศนะเนี่ย
เออของของ
ทุกอย่างหมดเลยใช่มีพี่มีนมานั่งดูด้วยโอ้โห สุดยอดจริง <laughs> ความหน้าด้านของผมอะ
สุดยอดมาก อุ้ย ช่องมึงสบายอย่างนี้เลยอ่ะใครก็ได้อ่ะ
ใครมาใครเดินเข้ามาก็ได้
เอามามายังไงก็ได้นะดีนะเออมาตบปุ๊บตบแล้วก็ไป
อืม เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้พี่บิ๊กนะ
ไอ้บิ๊กเมื่อกี้ไอ้บิ๊กนะ
พี่บิ๊กแบบหายหัวไปนานเลยนะหายเอ้ยหายตัวไปนานเลย
เออไอ้บิ๊กนะ เออ เออ
โอเคใครอยากให้สัมภาษณ์พี่บิ๊กคอมเมนต์นะ spoil spoil ไว้ก่อน
คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลยอ่า อ่า
รู้ในค่ำในคืนที่หนาวยังมีผ้าห่มคู่กายที่เธอเอาไปตอนเช้าให้เธอได้อุ่นกายเอาไว้